ก็อยู่ได้ครับไม่ถึงกับจนคนที่มีที่ดินเขาหวังที่ดินเขาราคาแพงขึ้นเรื่อยๆ ฉะนั้น ถามว่าเขาโอกาสก็ทำชะลอจะขายทำชะลอเพื่อจะขาย ราคาที่ดินปัจจุบันนี้ มันก็มีโครงการอยู่โครงการหนึ่งที่ ความหวังก็จะขายที่ได้ราคา คือผมเองในฐานะผู้บริหารเทศบาลตำบลบ้านฉางนะครับ ก็มีโครงการ เมืองใหม่ smart city นะครับ เพื่อรองรับ อี อี ซี แต่จริงๆทั้งนี้ทั้งนั้นเรามีมาก่อนที่จะ อี อี ซี ประกาศเป็นพื้นที่ อี อี ซี จังหวัดระยองเนี่ย แต่เราก็ทำไปเรื่อยๆเวลานี้พอเป็นรูปร่าง อี อี ซี เข้ามาแล้วก็ ตอนนี้อยู่ในระหว่างทำแผนแม่บท นะแผนแม่บทโดยจ้างบริษัทที่ปรึกษา บริษัทเอ่อ ที โอ ที นะหรือฟอร์ดหรือคอร์ดเนี่ย มาทำ แผนแม่บทเพื่อจัดรูปที่ดิน พอที่ประเทศนั้นในที่เราจะทำโครงการนี้ปัจจุบันก็เป็นไร่มันสำปะหลังส่วนใหญ่ แล้วก็มาเป็นมะม่วงหรือมะพร้าว นะครับมีปาล์มบางส่วนเดือดร้อนครับแต่เขาก็ต้องทำฮะเพราะปล่อยให้รกร้างว่างเปล่า ปัญหาตามมาคือเสียภาษีแพงไม่ทำประโยชน์ก็ต้องปลูกมัน ลบพืชล้มลุกยืนต้นแล้วแต่มันก็ ลดปัญหาเรื่องภาษีรายได้เกี่ยวกับ ภาษีที่ดินนะฮะ คำเมืองใหม่ smart city นะครับเริ่มต้นนะมันเกี่ยวกับอุตสาหกรรมที่ ไม่ smart city ตอนหลังอุตสาหกรรม smart city แล้วเนี่ย ผมก็ได้รับการประสานงานจาก สภาอุตสาหกรรม ว่าจะทำไงมันอยู่คู่กันได้อุตสาหกรรมมันอยู่ในพื้นที่เราเนี่ยนะ ห่างกันแค่ กิโลกว่าๆก็เลยเขาก็ได้ จัดโครงการขึ้นมาโครงการหนึ่ง คือให้เป็นเมืองใหม่ smart city ด้วย โดยเขาได้ เชิญบริษัทคอร์ด บริษัทที่ปรึกษานะมาดำเนินการให้เราก่อน สามปีแล้วที่เขาดำเนินการจน ปัจจุบันนี้เราเองก็เห็นว่าเป็นรูปเป็นร่างแล้วล่ะ ก็เลยจะต้องใช้งบประมาณส่วนหนึ่งจ้างบริษัทที่ปรึกษามาทำแผนแม่บทเบื้องต้นนะฮะ โดยเทศบาลเองได้ตั้งงบประมาณไว้ ห้าล้านปีแรกนะฮะ ปีสองห้าล้านแล้วก็ปีสามห้าล้าน แต่ปีนี้อยู่ระหว่างในการแผนแม่บทปีแรกอยู่ ครับ เริ่มต้นเนี่ยเราไม่ได้ใช้เงินเองเพราะสภาอุตสาหกรรมเขาเป็นผู้ ดำเนินการให้เรา
ครับก็อยู่ในโครงการที่เชื่อม
นะ เพื่อให้อุตสาหกรรมกับชุมชนอยู่กันได้อย่าง ด้วยความสงบ นะ ให้มันเป็น smart city ได้หมดเพราะอาชีพเกษตรเนี่ยเขาก็ไม่ทิ้งกันหรอกเขาก็ไปหาซื้อที่มัน
ปรับเงินก้อนนี้ไปซื้อที่อื่น
ราคาถูกๆนะเพราะที่เนี่ยราคาพอตั้งเรามีโครงการแผนแม่บท ทำแล้วเนี่ย smart city ขึ้นมาเนี่ยราคามันสูงลิ่วขึ้นไปแล้ว
ครับ
เขาก็ไปทำพื้นที่ประโยชน์ที่ทำเกษตรที่ราคาไม่สูง อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นทุนการค้านะเพราะบ้านเมืองเราก็จะพัฒนาเป็น ที่อยู่อาศัยเยอะผู้คนที่จะมาอยู่อีกมากมาย
ครับ
เฉพาะเมืองใหม่เนี่ยพันแปดร้อยไร่เศษนะฮะ มีทั้งอาคาร ที่อยู่อาศัยมีทั้ง โรงเรียนมีสถานพยาบาลดีๆที่เขาออกแบบไว้แล้ว คงไม่หรอกครับเพราะว่า
ก็คือปรับไปซื้อที่อื่น
คนทำไร่เนี่ยเขาก็ยังทำเขาเพื่อสุขภาพเขาดีไปด้วยนะไม่ใช่มันรอใช้เงินอย่างเดียวก็
ครับ
มันก็ไปไม่ได้หรอก
เป็นความหวัง
เพราะเรามีพื้นที่ในบ้านเราเนี่ย ด้านหลังที่ผมนั่งเนี่ย พื้นที่อยู่ในเขต ป่าสองสี่เก้าสองเนี่ยอีกหลายพันไร่ ที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์เนี่ย นะครับอันนี้ไม่ได้ออกเอกสารสิทธิ์แต่เราพยายามจะให้ออกเอกสารสิทธิ์เพราะชุมชนก็อยู่กันนานมีหลายปีมาแล้ว
ครับ
เขาก็อาจจะไปทำขยายต่อซื้อที่ดินที่มันถูกๆอ่ะ
ครับ
จากขายราคาแพงไปซื้อถูกเนี่ยเพื่อมาทำเกษตรเหมือนเดิมได้อีกครับ
ครับอาชีพอื่นไหม
เขาก็ ส่วนหนึ่งก็ค้าขาย
ครับ
ส่วนหนึ่งก็รับจ้าง นะฮะ รับจ้างอยู่ในโครงการพวกนี้ที่เขามีลูก ที่เขาเรียนดีๆมันก็ ส่วนหนึ่งเวลานี้เขาก็ไป แรงงานจากอุตสาหกรรมส่วนใหญ่เราได้ดูอุตสาหกรรม ที่จะทำเนี่ยคนในพื้นที่เราเป็นหลักก่อน
ครับ ครับ
ให้ตรงกับสายงานที่เขา เรียนมา ไอ้อยู่จริงๆคือคนที่อื่นมาอยู่
อ๋อคนที่อื่นจะ
เพราะราคามันจะสูงราคาที่อยู่อาศัยบ้านที่ดินเนี่ยอย่างเขาซื้อจากชาวบ้านไปไร่สามล้านนะฮะ
อ๋อ ครับ
ในทุนที่เขาซื้อไปเนี่ยเขาก็ต้อง
พัฒนาสาธารณ
พัฒนาไปอีกเพราะสาธารณูปโภคอย่างมันจะเข้ามาครบหมดถนนไม่เคยมีเขาต้องตัดถนนออกมา
ถนนห้างบ้าน
นะครับ ใช่ฮะแต่เป็น ตารางใหญ่ๆบนบ้านจัดสรรใหญ่ๆนะเป็นที่พันแปดร้อยไร่เนี่ยเป็นที่จัดสรรได้หมดเลยเขามาลงทุนแล้วก็
อ๋ออาศัยอยู่ที่นี่ อพยพกันมา
คนที่มาทำงานในพื้นที่คนต่างชาติ
ครับต่างชาติก็
ใน ในต่างชาติหรืออะไรอยู่เยอะพวกวิศวกรเนี่ยนะ ครับ อันนี้เป็นหนึ่งอันดับแรกคือส่งเสริมการท่องเที่ยว เพราะเรามีพื้นที่ทะเลนะ ชายหาดสวยงามอยู่ความยาวถึง สามกิโลเมตร คือปีนี้เราได้จัดปลายปีนะครับ เดือนพฤศจิกายนเนี่ย วันที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ เจ็ดวันนะครับ ก็คงจะเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวทางหนึ่งด้วยนะฮะ แล้วก็อาหารซีฟู้ด โดยเฉพาะปีนี้พิเศษอันหนึ่งคือเราได้จัด วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะของงานนะ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกาเนี่ยได้มีจัดมวย ไทยนานาชาตินะครับ โดยก่อเกียรติกรุ๊ป Seafood Festival Fight นะฮะโดยก่อก่อเกียรติกรุ๊ปก็ได้มาจัดมวยที่ ยี่สิบเจ็ด โดยถ่ายทอดทางทีวีช่องห้านะครับ โดยเฉพาะงานนี้ก็ดูฟรีนะฮะ ดูฟรีนะครับ ไม่ไม่ต้องมีผ่านประตู เป็นงานที่ยิ่งใหญ่ของเราไม่เคยมีนะ ส่งเสริมเราจะเน้นว่าภาพรวมเป็นส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดระยอง แต่มาจัดที่บ้านฉางทางบ้านฉางเทศบาลบ้านฉางเป็น ผู้อำนวยการจัดนะครับ